สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาแนะนำวิธีการอัปโหลดไฟล์งานข้อมูลค่าพิกัดนะคะ จากตัวคอมพิวเตอร์ค่ะลงกล้องนะคะ ค่ะ โดยตัวนี้นะคะจะเป็นกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ Gowin นะคะ รุ่น T K S สองศูนย์สอง ค่ะ ค่ะ อันดับแรกค่ะ ให้เราทำการเปิดไปที่โปรแกรม Excel นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราทำการสร้างไฟล์งานค่าพิกัดของเราขึ้นมานะคะ ค่ะ โดยที่ค่าพิกัดของเรานะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ช่องค่ะ ค่ะสำหรับช่องแรกนะคะ จะเป็น name ค่ะ จะเป็นชื่อจุดนะคะ ค่ะ ช่องที่สองนะคะ จะเป็นค่าพิกัด N ค่ะ ค่ะ ช่องที่สามนะคะ จะเป็นค่าพิกัด E ค่ะ ช่องที่สี่นะคะ จะเป็นค่าพิกัด Z ค่ะ ค่ะ และช่องสุดท้ายนะคะ จะเป็นโค้ดนะคะ โค้ดอันนี้นะคะ ถ้าเราไม่มีนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ให้ทำการเว้นเอาไว้ค่ะ ค่ะนี้นะคะ เราได้ทำการสร้างค่าพิกัดขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ค่ะ จากนั้นค่ะ ให้เรานะคะทำการเซฟไฟล์งานค่าพิกัดของเรานะคะ ค่ะ โดยที่เรานะคะจะทำการกดไปที่ไฟล์ค่ะ ค่ะ แล้วทำการเลือก Save As นะคะ ค่ะ จากนั้นให้เราทำการเลือกพื้นที่จัดเก็บไฟล์งานของเรานะคะ ค่ะ อันนี้เราจะทำการเก็บไว้ที่ Desktop นะคะ ค่ะ แล้วให้เราทำการตั้งชื่อไฟล์งานค่ะ ค่ะสำหรับนามสกุลนะคะ Save as Type ตัวนี้นะคะ ให้เราทำการเลือกเป็น ซี เอส วี comma delimited นะคะ ค่ะ จากนั้นค่ะ ให้เราทำการกด Save ค่ะ ค่ะ แล้วทำการกดออกจากโปรแกรม Excel นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เรานะคะทำการกดเข้าไปที่โปรแกรม Topcon Link ค่ะ ค่ะ แล้วให้เราทำการเลือกไปที่ไฟล์ค่ะ ค่ะ แล้วทำการเลือกไปที่ Open File นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราทำการเปิดไฟล์งานข้อมูลค่าพิกัดนะคะ ที่เราได้ทำการเซฟไว้เมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาค่ะ เมื่อสักครู่เราเซฟไว้ว่า อาร์ วาย นะคะ ค่ะ ตรง format name ตัวนี้นะคะ ให้เราทำการเลือกเป็น name nez code นะคะ ค่ะ จากนั้นทำการกด open ค่ะ ค่ะ นี้ก็จะเป็นไฟล์ข้อมูลค่าพิกัดของเรานะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราทำการกด เซฟไฟล์งานข้อมูลค่าพิกัดของเราค่ะ เพื่อที่จะให้ตัวกล้องนะคะ สามารถอ่านข้อมูลได้ค่ะ ค่ะ ทำการกดไปที่ไฟล์ค่ะ ค่ะ แล้วให้เลือกที่ Save As นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการเลือกพื้นที่จัดเก็บไฟล์งานของเรานะคะ เราจะเก็บไว้ที่ Desktop นะคะ ค่ะ file name ตัวนี้นะคะ ให้เราทำการสร้างชื่อค่ะ ค่ะ ตรง format name ตัวนี้นะคะ ให้เราทำการเลือกเป็น Topcon จี ที เอส ขีดสองหนึ่งศูนย์ สแลช สามหนึ่งศูนย์ ขีดหนึ่งศูนย์ coordinate นะคะ ค่ะ จากนั้นทำการกด save ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เราทำการกดเข้าที่ไฟล์ค่ะ ค่ะ แล้วทำการกดเลือกที่ Export to Device นะคะ เพื่อที่เรานะคะจะทำการส่งไฟล์ข้อมูลนะคะ จากคอมพิวเตอร์ลงกล้องค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราทำการเลือกไฟล์ที่เราทำการเซฟไว้เมื่อสักครู่นี้ขึ้นมานะคะ ค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ให้เรานะคะทำการเลือกไปที่ Topcon Total Station ค่ะ ค่ะ แล้วให้เรานะคะทำการกดที่ Add New Station นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการสร้างชื่อไฟล์งานนะคะ ค่ะ ตรง port com ตัวนี้นะคะ ให้เราทำการเลือกให้ตรงกันนะคะ อันนี้จะเป็น คอม สาม นะคะ ค่ะ โมเดลตัวนี้นะคะ ให้เลือกเป็น จี ที เอส หก ค่ะ ค่ะ Advanced นะคะ Baud Rate ตัวนี้นะคะ ให้เราทำการเลือกเป็น เก้าพันหกร้อย ค่ะ Parity นะคะ ให้เลือกเป็น None ค่ะ Data Bit นะคะ เราจะเลือกเป็น แปด ค่ะ Stop Bit เป็น หนึ่ง นะคะ ค่ะ แล้วตรงนี้ก็เลือกเป็น เอ ซี เค สแลช เอ็น เอ ซี เค นะคะ ค่ะ จากนั้นทำการกดโอเคค่ะ ค่ะ แล้วให้เรานะคะทำการติ๊กนะคะ ไปที่ไฟล์ที่เราทำการสร้างไว้เมื่อสักครู่นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการติ๊กนะคะ ให้ตรงนี้นะคะขึ้นเป็นแถบสีน้ำเงินนะคะ ค่ะ แล้วให้ทำการกดเข้าไปที่ลูกศรนะคะ ที่ชี้ไปทางด้านขวานะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราทำการกด start ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่หน้าจอกล้องกันนะคะ ค่ะ กลับมาดูในส่วนของหน้าจอกล้องกันนะคะ ค่ะ ให้เราทำการกดเข้าที่ปุ่มเมนูค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้กดเข้าที่ เอฟ สาม ค่ะ Memory Manage นะคะ ค่ะ แล้วกด เอฟ สี่ ค่ะ เพื่อเปลี่ยนหน้านะคะ ค่ะ จากนั้นค่ะ ให้เรากดเข้าที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ Data Transfer ค่ะ ค่ะ แล้วกดเข้าที่ จี ที เอส Format นะคะ ค่ะ แล้วกดเข้าที่ เอฟ สอง ค่ะ Load Data ค่ะ ค่ะ เลือก เอฟ หนึ่ง นะคะ Call Data นะคะ เพื่อเลือกส่งไฟล์งานข้อมูลค่าพิกัดนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เข้ามาในหน้านี้นะคะ ให้เราทำการสร้างชื่อไฟล์งานนะคะ ค่ะ จากนั้นทำการกด Enter นะคะ ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะ แล้วทำการกด Yes นะคะ ที่ เอฟ สาม ค่ะ ค่ะ นี้นะคะ ไฟล์งานค่าพิกัดนะคะ ก็ถูกส่งออกมาเข้าตัวกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ถ้าเราต้องการจะทำการเรียกดูข้อมูลไฟล์งานค่าพิกัดที่ส่งออกมานะคะ ค่ะ ให้ทำการกด อี เอส ซี ออกมาค่ะ ค่ะ แล้วเลือกไปที่ เอฟ สาม นะคะ Memory Manage ค่ะ ค่ะ จากนั้นค่ะ ให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ เอฟ สอง ค่ะ Search ค่ะ ค่ะ แล้วเลือกที่ เอฟ สอง นะคะ Call Data ค่ะ ค่ะ แล้วเลือกที่ เอฟ สอง นะคะ List ค่ะ ค่ะ แล้วใช้ลูกศรนะคะ เพื่อเลื่อนหาไฟล์งานค่าพิกัดเมื่อสักครู่นะคะ ค่ะ ที่เราได้ทำการอัปโหลดออกมานะคะ ก็จะเป็นชื่อว่าไฟล์ ry นะคะ จากนั้นทำการกด enter ค่ะ ค่ะ แล้วก็กดเข้าที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ first data นะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลไฟล์งานค่าพิกัดที่ส่งออกมาเมื่อสักครู่นะคะ ค่ะ เราสามารถใช้ลูกศรนะคะ เพื่อเรียกดูได้นะคะ ค่ะนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการอัปโหลดไฟล์งานค่าพิกัดนะคะ จากตัวคอมพิวเตอร์นะคะ ลงกล้องค่ะ